คำถามแรกนะครับ จากวัยรุ่นอายุ 21 ปีครับ เฮ้ย คุณหมอครับ ถุงหนึ่งถุงเนี่ยใช้ได้กี่น้ำครับผม แฟนน่ะบอกว่าได้น้ำเดียวเพราะว่าน้ำเก่ามันจะไหลกลับคืนออกมา อีกคำถามนะครับ บางครั้งเนี่ยผมยังไม่เสร็จหรือว่าอาจจะเสร็จแล้ว แต่ผมอยากต่อครับ แต่แฟนผมเนี่ยชอบบ่นเหนื่อยต้องทำยังไงครับ
การที่น้องใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยถูกต้องเหมาะสมนะครับและดีแล้วนะครับแต่เวลาการใช้ถุงยางอนามัยต้องรู้ว่าถุงยางอนามัยเขาออกแบบมาเพื่อให้มันฟิตนะครับให้มันฟิตกับอวัยวะเราเนี่ยแนบสนิทและไม่หลุดเวลามีกิจกรรมนึกออกไหมครับแต่เวลาพอเราหลั่งออกไปปุ๊บเนี่ยในถุงยางเนี่ยมันเริ่มมีน้ำอสุจิอยู่แล้วน้ำอสุจิมันจะออกมาข้างๆได้ออกมาข้างๆปั๊บมันก็ทำให้ไม่แนบสนิทไม่แนบสนิทขืนมีต่อมันก็จะทะลักออกมาก็จะทำให้ตั้งท้องได้หรือเป็นอะไรต่างๆไปอันที่ผู้หญิงเขาพูดถูกแต่เขาอธิบายไม่ละเอียดแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับ น้ำกงน้ำใหม่เลยมันก็น้ำนั่นแหละที่อยู่เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญคือใช้แล้วก็ผูกให้ดีๆด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเอาไปทิ้งให้ถูกที่เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดล้างสะอาดแห้งก่อนแล้วค่อยใส่ใหม่แล้วเชิญมีต่อ
โอ
หมายถึงล้างน้องชายสะอาดนะครับ
้
ล้างน้องชายนะให้
ค่ะ
ไม่ใช่ล้างถุงยางอนามัย
สะอาดก่อน
ค่ะ
เพราะถ้าล้างมันไม่สะอาดอ่ะมันก็เปื้อนน้ำสุจิเก่าอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เอาอีกอันใหม่ใส่เข้าไปมันก็ลื่นหลุดไปอีกอ่ะ
อ๋อแล้วก็ต้องให้แห้งด้วย ค่ะ
แห้งเสร็จแล้วก็ใส่ให้มันแนบสนิทจะได้มีกิจกรรมแล้วจะได้มีความสุขสรุปว่า1ถุงยางอนามัยใช้1ครั้ง
หนึ่งครั้งพอ
ไม่ต้องเสียดายเนาะไม่ต้องเสียดาย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยผมยังไม่เสร็จหรือว่า จะเสร็จอยู่แล้วนะครับแล้วผมอยากมีเซ็กต่อครับแต่แฟนบ่นว่าเหนื่อยผมต้องทำยังไงครับคุณหมอ
แม่บางทีแฟนเขาอินไปด้วยอ่ะ
ครับ
เวลาเราเคลื่อนไหวเขาเคลื่อนไหวตามใช้กล้ามเนื้อมันก็เหนื่อยนะหรือบางทีเขาอาจจะลุ้นอะไรเรานะแล้วเขาก็เหนื่อยไปทีนี้เขาเหนื่อยเขาเคลื่อนไหวไม่ไหวนะน้องๆก็ลองศึกษาหน่อยว่ามันก็ใช้อวัยวะอื่นของร่างกายเขาให้ช่วยเราก็ได้นะ
ค่ะ
ก็ช่วยแล้วเราก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ายังใช้ตรงนั้นไม่ได้แต่เรามีความสุขไปหน่อยเองแล้วนะก็ให้เขาทำต่อที่เหลือไปโดยวิธีอื่นนะเนาะ